สวัสดีค่ะ รับสั่งรอเก้านะคะ สั่งงานไว้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่คนก็หลงทางหลงผิดกันนะคะ ก็ไม่รู้จะผิดไปถึงไหน ก็ท่านบอกว่าให้กันพระองค์ธีออกจากพระอาจารย์คม เนื่องจากว่าดูแล้วไม่เหมาะสม เพราะว่าพระองค์ธีกำลังจะถูกวางยานะคะ แล้วรอเก้าก็บอกท่านก็โดนวางยาจากคนในวังเนี่ยแหละ แล้วพระพันปีหลวงก็โดนอยู่ น่าจะเป็นไซยาไนด์ตัวที่สอง เพราะไซยาไนด์มีสามตัวนะคะ ก็ขอให้ทุกพระองค์ปลอดภัยนะคะ นี่คือรับสั่งของรอเก้า ด้วยงานที่พระองค์สั่งพระพรหมก็คือรอเก้าหรือพระนางอุบลวรรณเถรี น้องกันหา แล้วก็น้องชมพู่ แล้วก็ไอ้ไข่ หรือหลวงปู่ทวดก็เป็นจิตเดียวกันนะคะ ที่มาทำงานนะคะ บนโลกมนุษย์นี้ โชคดีปลอดภัย สวัสดีค่ะ